สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Maxhome ทุกคนทราบไหมคะว่าปูนปอตแลนด์หรือในภาษาช่างเรียกว่าปูนแดงค่ะ และปูนอเนกประสงค์ในภาษาช่างเขาก็เรียกว่าปูนเขียวค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปูนปอตแลนด์หรือปูนแดงก่อนนะคะ เป็นปูนใช้สำหรับโครงสร้างที่รับน้ำหนักเยอะๆค่ะ อย่างเช่นทำคานเสาหรือพื้นค่ะ ที่รับน้ำหนักกำลังอัดสูงค่ะ ปูนเขียวค่ะ สามารถใช้งานทั้งก่อฉาบอเนกประสงค์ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook maxhome.co ค่ะ หรือ add Line มาที่ @maxhome ค่ะ อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ หรือโทรมาที่ 089-519-7777 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ